สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
พบกับตูนนะคะ
ับ
แล้วก็น้องนนท์ค่ะทีมงานจากกองสื่อสารองค์กรนะคะ
ครับผม
ในรายการห้องข่าวรับอรุณค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารยามเช้ากันในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์
ถูกต้องครับ
วันแรกของเดือนที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วนะคะ น้องนนท์
ใช่ครับพี่ตูน
เราเริ่มต้นกันด้วยเพลงปลุกใจกันเลยทีเดียววันนี้นะคะเป็นเพลงมาร์ชนะคะ
นะ
เป็นเพลงที่มีชื่อว่าโรงงานคุณธรรมค่ะ ก็เป็นหนึ่งในเพลงที่มีการส่งเข้าประกวด แล้วก็ได้รับรางวัลนะคะ จากโครงการยาสูบไทยไร้คอร์รัปชันนะคะ ก็เป็นฝีไม้ลายมือการแต่งเพลงของพี่ๆน้องๆชาวยาสูบเราเนี่ยนะคะ ก็ต้องขอปรบมือให้ด้วยกับเพลงที่ได้รับรางวัล
ใช่ครับ
แล้วก็ได้มาใช้เปิดในรายการเสียงตามสายด้วยในวันนี้นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นข่าวแรกน้องนนท์เรามาอัปเดตเรื่องสภาพอากาศกันก่อนเลยดีไหมคะ
อ่าใช่ครับพี่ตูนข่าวแรกนะครับ บริเวณเนี่ยความกดดันอากาศสูงกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศจีนตอนใต้แล้วครับและก็ประเทศเวียดนามตอนบนด้วยคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและทะเลจีนใต้ในวันนี้ครับพี่ตูน
ค่ะ แล้วอากาศจะเป็นยังไงคะ
อากาศนะครับก็ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสี่กุมภาพันธ์เนี่ยครับ
ค่ะ
ในบริเวณดังกล่าวนะครับจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะแรกและอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสครับส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและบริเวณอ่าวไทยตอนล่างนะครับจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรชาวเรือควรเดินเรืออย่างระมัดระวังครับผม
ค่ะ
สำหรับกรุงเทพและปริมณฑลนะครับมีเมฆบางส่วนกับมีหมอกในตอนเช้าโดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งนะครับร้อยละสิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสครับพี่ตูนครับ
ค่ะเรียกได้ว่ากลับมาอุ่นขึ้นแล้วก็ร้อนเหมือนเดิมแล้วและอาจจะมีฝนในบางพื้นที่ด้วยสำหรับกรุงเทพของเราในช่วง
ใช่ครับ ใช่ครับ
หนึ่งถึงสอง วันนี้นะคะหนึ่งถึงสี่กุมภาพันธ์เลยนะคะอาจจะมีฝนตกในขณะที่เหนืออีสานยังคงหนาวกันต่อไปนะคะ
อืมใช่ครับ หนึ่งถึงสี่ครับผม ใช่ครับ ใช่ น่าอิจฉา
ก็ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยละกันนะคะ วันนี้ก็ร้อนแล้วนะคะ ไม่มีความรู้สึกของอากาศหนาวแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับพี่ตูน
นะคะ มาถึงข่าวต่อไปค่ะ เป็นเรื่องของโรคระบาดค่ะน้องนนท์นั่นก็คือไวรัสซิก้า
ให้ยา
ซึ่งกำลังระบาดอยู่ตอนนี้ค่ะ
ครับ
ทางด้านของนายเสกวัฒน์วันวรรณเมธีนะคะ อธิบดีกรมสารนิเทศ และโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ ก็เลยออกมาบอกค่ะว่าตามที่สถานเอกอัครราชทูต สถานกงสุลใหญ่ แล้วก็สถานกงสุลกิตติมศักดิ์ที่เกี่ยวข้องของไทย ได้มีการเฝ้าติดตาม และประเมินสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสซิก้า ในภูมิภาคลาตินอเมริกาแล้วก็แคริบเบียนนะคะ ก็เลยขอเตือนชาวไทยค่ะ โดยเฉพาะหญิงมีครรภ์นะคะ ให้ติดตามศึกษาข้อมูลข่าวสาร ด้านสาธารณสุขอย่างใกล้ชิด พร้อมกับปรึกษาแพทย์ให้ดี ก่อนที่จะออกเดินทางไปยังพื้นที่ที่มีการระบาดของโรคไข้ซิก้าค่ะ ทั้งนี้นะคะสามารถสอบถามข้อมูลข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับโรคดังกล่าวได้ ทางสายด่วนกรมควบคุมโรค หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งสี่สองสอง ค่ะ ซึ่งตอนนี้ไวรัสซิก้าก็ได้ระบาดไปแล้ว ยี่สิบสาม ประเทศแล้วด้วยนะคะ
โอ้โฮ
น่ากลัวมากๆ ก็ต้องเฝ้าระวังกันค่ะ
ยัง ยังไม่มีพี่ไทยใน ในนี้ใช่ไหมครับ
ยังไม่มีไทยค่ะยังอยู่ในแถบลาตินอเมริกาอยู่นะคะ
โอเคครับ โอเคครับ อา พี่ตูนชอบกินปลาดิบเปล่าครับ ชอบทานปลาดิบไหม?
ปลาดิบชอบมากอยากไปกินด้วย <chuckles>
โอ้โฮ น่ากินนะครับ แต่ว่านายแพทย์อภิชัย มงคล อธิการบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขนะครับ กล่าวว่าการรับประทานปลาดิบในเมนูอาหารญี่ปุ่น โดยเฉพาะในซูชิหรือซาซิมิ
อืม ชอบมากเลย
อืม อาจเสี่ยงต่อการติดเชื้อวิบริโอครับ
อืม
ที่ก่อให้เกิดอาการอาหารเป็นพิษ ท้องร่วง บิด และอหิวาตกโรคครับ
ค่ะ
หากเลือกรับประทานจากร้านที่ไม่ได้มาตรฐานความสะอาดจริงๆ
ค่ะ
โดยนายแพทย์อภิชัยนะครับ ระบุเพิ่มเติมว่าปกติแล้วกระทรวงสาธารณสุขไม่สนับสนุนให้ชาวไทยรับประทานอาหารดิบ เพราะเสี่ยงต่อการติดเชื้อและพยาธิต่างๆ
ค่ะ
แต่ในกรณีอาหารญี่ปุ่นนั้นเป็นข้อยกเว้นครับ โดยประชาชนต้องทำความเข้าใจว่าการรับประทานปลาดิบในไทยนั้นเสี่ยงต่อการรับเชื้อต่างๆมากกว่าในญี่ปุ่น
ค่ะ
เนื่องจากประเทศญี่ปุ่นมีพยาธิน้อยและเป็นเมืองหนาวครับ ส่วนประเทศไทยมีอากาศร้อนทำให้เชื้อโรคเติบโตได้ดีครับ
ค่ะ
ดังนั้นนะครับ คนไทยต้องตระหนักว่าการรับประทานอาหารญี่ปุ่นในประเทศไทยมีความเสี่ยงอยู่ระดับหนึ่งครับ หากจะรับประทานต้องเลือกร้านที่มีมาตรฐานสะอาดทั้งในส่วนของสถานที่คนปรุงอาหารและอุปกรณ์ทำครัว โดยเฉพาะร้านที่วางขายในกระบะต่างๆ นั้นมีความเสี่ยงมากเลยครับ อาจก่อให้เกิดอาหารเป็นพิษท้องร่วงบิดและอหิวา อหิวาตกโรคครับ
ค่ะ
นอกจากนี้นะครับ การตรวจสอบปลาดิบนำเข้าจากญี่ปุ่น โดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ไม่พบว่ามีเชื้อโรคหรือพยาธิแต่อย่างใด แต่เมื่อตรวจในกระบวนการขนส่งหรือจัดเก็บ กลับพบว่ามีเชื้อวิบริโออยู่บ่อยครั้งครับ ซึ่งอาจเป็นเพราะระบบควบคุมอุณหภูมิไม่ดี ทำให้รับเอาเชื้อโรคเข้ามาภายหลัง บางร้าน กว่าจะถึงมือผู้ผู้บริโภคเนี่ยใช้เวลานานถึง แปด ชั่วโมงเลยทีเดียวครับพี่ตูน
อืม อันนี้ก็ต้องระวังนะคะสำหรับใครที่ชอบรับประทานซูชินะคะ ซาซิมิ หรือว่าปลาดิบต่างๆนะคะ เพราะถึงแม้ว่าปลาดิบที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่มีพยาธิแต่ว่าระหว่างการขนส่งหรือว่าการจัดเก็บเนี่ยก็ยังพบว่ามีเชื้อนี้อ่ยู่นะคะ
ใช่ครับ ใช
ที่สำคัญต้องระวัง เพราะว่าเดี๋ยวนี้ตามตลาดมีการทำพวกซูชิออกมาขายแบบเต็มตลาดเลยนะคะก็ต้อง
อาใช่ครับ ห้าชิ้นละห้า บาท
ใช่ ก็ต้องดูนิดนึงนะคะว่าสะอาดหรือเปล่านะคะก่อนที่จะซื้อมารับประทานนะคะ
ใช่ครับ ซื้อมาบริโภคกัน
มาถึงอาหารอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนน่าจะชื่นชอบเหมือนกัน นั่นก็คือผลไม้ แต่เป็นผลไม้รถเข็นค่ะน้องนนท์
โอ้โฮ ครับผม
ผลไม้รถเข็นเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สามารถหาทานได้ง่ายสำหรับคนที่ชอบทานผลไม้นะคะแต่ถ้าหากเลือกไม่ดีเนี่ยก็อาจจะมีสารปนเปื้อนทำให้ท้องเสียได้เช่นเดียวกัน
ครับ ครับ
ซึ่งทางด้านของคุณสง่าดามาพงศ์ค่ะ นักโภชนาการเชี่ยวชาญอิสระ ซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิของสสสด้วยนะคะ บอกว่าปัจจุบันพบว่าผู้บริโภคผลไม้รถเข็นเนี่ยมีความเสี่ยงมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลไม้ที่ปนเปื้อนสารจุลินทรีย์ต่างๆ แล้วก็การที่พ่อค้าแม่ค้าไม่เตรียมผลไม้และอุปกรณ์ต่างๆให้สะอาดเพียงพอ ทำให้มีจุลินทรีย์ปนเปื้อนมาในผลไม้ได้นะคะ รวมไปถึงสารเคมีต่างๆที่ทั้งผู้ขายเนี่ยนำมาใช้เพื่อให้ผลไม้เนี่ยมีสีที่น่ากิน ก็เกิดความเสี่ยงต่อโรคภัยไข้เจ็บเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ทางด้านของนักโภชนาการเขาก็เลยออกมาบอกทางเลือกของผู้บริโภคในการเลือกซื้อผลไม้รถเข็น โดยวิธีการสังเกตง่ายๆนะคะ ข้อแรกค่ะน้องนนท์ต้องดูคนขายก่อนเลยว่าสะอาดหรือเปล่า
ครับผม อา
ไม่ว่าจะเป็นมือที่หยิบจับผลไม้
ครับ
สุขภาพของผู้ขายเอง รวมทั้งอุปกรณ์ที่ใช้ทั้งหมดเนี่ยล้วนทำให้เกิดสารปนเปื้อนได้ทั้งนั้นนะคะ
อืม
รวมไปถึงรถเข็นก็ต้องสะอาด ตู้กระจกก็ต้องใส ไม่มีคราบฝุ่นละอองหรือรอยแตกร้าวอุปกรณ์ที่ใช้มีความสะอาด
ครับ
น้ำแข็งก็ต้องสะอาดนะคะ
ครับ
มีดและเขียงมีความสะอาด มีการทำความสะอาดก่อนแล้วก็หลังหั่นผลไม้ด้วย รวมไปถึงผ้าเช็ดอุปกรณ์ก็ต้องสะอาดและแยกประเภทตามการใช้งานด้วย
อืม ครับ
นะคะ
อืม
ข้อสองค่ะ ต้องเลือกผลไม้ที่สดใหม่ตามฤดูกาลค่ะ จะได้ไม่ต้องกังวลในเรื่องของสารปนเปื้อน แล้วก็รอดพ้นจากสารกันบูดอย่างแน่นอนนะคะ
อืม
ส่วนข้อสามค่ะ ต้องหลีกเลี่ยงผลไม้หมักดอง เพราะว่าผลไม้หมักดองส่วนใหญ่มักจะใส่สารเคมีค่ะ พวกสารโลหะหนัก สารกันบูด บอแรก สารเพิ่มความกรอบ ซึ่งก็เสี่ยงต่อการได้รับสารปนเปื้อนสูง ที่สำคัญการกินผลไม้ดองเนี่ย มันจะมีสิ่งหนึ่งเข้าไปในร่างกายด้วย นั่นก็คือความเค็มค่ะ เพราะว่ามีโซเดียม
ครับ
ที่อยู่ในผลไม้ดองนั่นเอง ดังนั้นการที่เรากินผลไม้ดองบ่อยๆเนี่ย ก็ทำให้ร่างกายได้รับโซเดียมสูงด้วย ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะความดันโลหิตสูง ไตทำงานหนักมากขึ้นนะคะ ทานผลไม้สดจะดีกว่าค่ะ
ครับ
ข้อสี่ต้องระวังในเรื่องของเครื่องจิ้มต่างๆค่ะน้องนนท์ไม่ว่าจะเป็นผงบ๊วย
โอ้โฮ อืม
พริกกับเกลือ น้ำปลาหวาน แหมพูดแล้วน้ำลายจะไหล
อื้อฮือ
และซึ่งมีส่วนผสมของน้ำตาล เกลือ กะปิ ผงชูรส ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยควรกินแต่น้อยๆนะคะแล้วก็การกินโดยที่ไม่มีเครื่องจิ้มเนี่ยก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดค่ะ
ครับ
พวกฝรั่งมะม่วงอะไรอย่างนี้นะคะ มีความเปรี้ยวความมันความกรอบอยู่แล้ว
อืม
อาจจะไม่ต้องใช้เครื่องจิ้มเลยก็ได้นะคะ เป็นการหลีกเลี่ยง
อืม
ที่สำคัญควรเลือกผลไม้ที่ไม่ใส่สีค่ะ เพราะบางครั้งสีสวยๆที่เราเห็นเนี่ยอาจจะเป็นสีภาษีย้อมผ้า
อืม
นะคะ รวมทั้งหลีกเลี่ยงผลไม้ที่ใส่สารแทนความหวาน ซึ่งเราสามารถตรวจสอบด้วยตัวเองได้ค่ะน้องนนท์ หากกินเข้าไปแล้วเนี่ยมีรสขมติดคอ แสดงว่าร้านนี้เนี่ยหรือว่ารถเข็นคันนี้เนี่ยใช้สารแทนความหวานปริมาณมาก ถ้าเรากินติดต่อกันไปนานๆเนี่ยจะเป็นอันตรายต่อร่างกายได้นะคะ
อืม อื
นี่ก็เป็นวิธีการสังเกตนะคะ
ม
ก็สามารถเลือกทานผลไม้จากรถเข็น
ครับ
ได้อย่างปลอดภัยแล้วนะคะอย่างตัวหนอนเราก็มีอยู่หลายเจ้านะ
ใช่ครับพี่ตูน ใช่ๆ
ผลไม้รถเข็นก็ลองเลือกดูนะคะว่ามีความสะอาดถูกสุขลักษณะหรือเปล่านะคะ
ๆ
ดูตั้งแต่ผู้ขายรถเข็นแล้วก็ผลไม้เลยนะคะ
ยันอุปกรณ์ครับ ครับผม
เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคอย่างเราๆนะคะ
ครับ
ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารแล้วก็สาระดีๆ ที่ตูนแล้วก็น้องนนท์ค่ะนำมาฝากเพื่อนๆพนักงานยาสูบนะคะ เป็นประจำทุกเช้าแบบนี้ก่อนเริ่มต้นทำงานกันนะคะ และทุกท่านค่ะยังสามารถติดตามอ่านข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับโรงงานยาสูบเพิ่มเติมได้ทางระบบอินทราเน็ตแล้วก็ Facebook บ้านเราชาวยาสูบด้วย และที่สำคัญค่ะ ใครที่ฟังเราสองคนไม่ทันนะ สามารถรับฟังรายการย้อนหลังได้แล้วนะคะ เพียงคลิกเข้าไปที่ระบบอินทราเน็ตเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ ส่วนใครนะครับที่สนใจจะมาร่วมพูดคุยเล่าข่าวในรายการ ก็ติดต่อมาได้นะครับที่กองสื่อสารองค์กร ฝ่ายอำนวยการและสื่อสารองค์กร หมายเลขโทรศัพท์ สองสองห้าหนึ่ง รายการของเราจะเป็นเวทีเล่าข่าวยามเช้าให้กับทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นนท์และพี่ตูนต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ